สวัสดี ดีดีดีเด้อค่ะ สวัสดีเช้าวันใหม่ สวัสดี FC ทางช่องของ Kanya Channel นะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่นะคะ ขอบคุณสำหรับที่ให้การติดตามนะคะ แอดก็ขอบพระคุณมากเลยเนาะค่ะเนาะ วันนี้เป็นวันพุธที่ 4 แล้วนะคะ กุมภาพันธ์ 2569 นะคะ น้องเหมียวลูก หยุดเลย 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 ขณะที่อัดคลิป น้องเขาก็ได้กินอาหาร <laughs> อย่าไปยุ่งกับข้าวผัดแม่ลูก ออกแล้ว หนูกินไม่ได้หรอก ออกแล้ว แม่จะทำงานแล้ว ออกค่ะ โอ้ย หนูอยากเป็นดาราทางช่อง โอ้ย จะจับหวยให้แม่ไหม หืม จะจับหวยให้แม่วันไหน หนูจับทีไรมันก็ออกตามหลังทุกทีเลยลูก เพราะว่าหนูเป็นผู้มาก่อนการลูก <laughs> ขอหยอกน้องจักหน่อยค่ะ FC จะทำงานกับแม่เหรอ หืม จะช่วยแม่ทำงานเหรอลูก หืม เนาะ ให้แม่ทำงานเนาะ เดี๋ยวแม่ได้ เขาเรียกอะไร เดี๋ยวแม่ได้ยอดวิวเนาะ ผ่านเกณฑ์ยูทูบเนาะ แม่จะได้ซื้อเปียกให้กินไงลูกเนาะ จะได้ซื้อเปียกซื้ออาหารเม็ดไงลูก เพราะฉะนั้นหนูก็อ้อนๆ FC เนาะลูกเนาะ ให้กดไลค์ กดชอบ กดติดตาม ให้เบิ่งคลิปให้จบเนาะ ให้เพิ่นเบิ่งคลิปเนาะ แม่จะได้ผ่าน 4,000 ชั่วโมงเนาะ แล้วออกที่นี่ลูก แม่จะเว้าฝันแล้ว อ่ะ ซั้นก็ขอเว้าไปเลยเนาะค่ะเนาะ น้องเขาบ่ยอมออก <laughs> ค่ะ แอดมีแนวทางความฝันของแอดมาเว้าสู่ฟังนะคะ FC บ่เคยฝันแบบนี้จักเทื่อนะคะ แม้แต่เมื่อคืนนี่ สองฝันเลยนะคะ FC <laughs> สองฝันเลยค่ะ เอาฝันแรกก่อนเนาะค่ะ แต่ว่าถ้ามันจะยาวโพดก็เอาทีละฝันดีกว่า แอดฝันว่า แอดไปหยังก็บ่ฮู้ค่ะ แต่ว่าในฝันน่ะ เห็นเป็นแม่น้ำ แม่น้ำแล้วที่นี่มีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ บ่รู้ว่าแม่น้ำตรงนั้นเพิ่นจัดงานอันใดกันเนาะ แต่ว่ามีผู้คนแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง ที่อยู่ในน้ำ แบบเขายืนบนน้ำได้อะค่ะ เหมือนยืนบนแพหรืออิหยังสักอย่างเล็กๆ แต่ว่าเขายืนเหมือนเขายืนบนพื้นผิวน้ำเลยนะคะ FC ค่ะ แล้วทีนี้พอเขายืนแบบนั้นแล้ว ในมือเขาอะค่ะ มีกล่องน้อยๆ หลายกล่องมาก เหมือนกล่องไม้ขีดไฟอะค่ะ เหมือนกล่องไม้ขีดไฟเนาะ ไม้ขีดไฟที่เราจุดก่อไฟอะค่ะ กล่องประมาณนั้นแหละ แล้วทีนี้เพิ่นเขวี้ยงกระจายออกแบบเขวี้ยงแจกชาวบ้านน่ะค่ะ พอเขวี้ยงแจกแล้ว เขวี้ยงมาหาแอด แบบ มาแอดก็บ่คิดว่าแอดจะได้เนาะ แต่แบบเพิ่นเขวี้ยงมาแบบมันพอเหมาะพอเจาะเลย มือแอดอะไปซาวจับได้ ไปซาวจับได้มากล่องหนึ่งพอดีนะคะ พอเปิดออกว่าซั้น <laughs> ในกล่องอิหยังมันมีหลายอย่างแท้นะคะ FC กล่องน้อยๆ อะ เหมือนกระเป๋าโดราเอมอน ยังไงอย่างงั้นเลยค่ะ เพราะว่ามันมีแบบสากกะเบือยันเรือรบอะ เราเปรียบเทียบเนาะ มันจะมีทั้งต่างหู มีแหวน แบบต่างหูเขาก็เอาข้องกันไว้เนาะค่ะ มันเป็นวงเนาะ เอาข้องเอาเกี่ยวกันไว้อะค่ะ ข้องกันไว้ มีต่างหู มีแหวน มีกบ มีน้องเหมียวน้อยนะคะ สามสี่ตัวอยู่ในหั้น แอดก็ปล่อยเขาลงเนาะ มีปลา มีหยัง โอ้ คือแบบ คือมีมั่วไปเบิดน่ะค่ะ FC ในกล่องน้อยๆ เขาน่ะ เปิดออกเบิ่ง อ้าว มันคือเป็นจั่งซี้ แปลก บ่เคยฝันแบบนี้จักเทื่อนะคะ ความหมายคือ เราจะได้สิ่งได้ของบ่ เราคือฝันได้แบบนั้นนะคะ แล้วก็พอแบบนั้นแล้ว แอดก็ปล่อยลงน้ำแหน่หยังแหน่เนาะ แอดก็เก็บไว้ส่วนหนึ่ง เหมือนกับมีแมวน้อยตัวหนึ่งน่ะ แอดกำลังว่าจะจับน้องกลับบ้านนำ ดูแลน้องอิหยังสักอย่างแหละ บัดทีนี้แอดก็ต้องตกใจตื่นเอง เพราะว่า <laughs> แมวในบ้านมันอยากออกนอกบ้าน <laughs> แต่ว่าอันนี้มันบ่แม่นฝันเล่นนะคะ FC เพราะว่ามันมีฝันสองต่อเนื่องกันน่ะค่ะ แล้วทีนี้พอฝันแบบนั้นแล้วแอดก็คิดว่า เอ๊ะ มันเป็นห่วง มันมีห่วงมีหยังในกล่อง มันจะเป็น 40 บ่ แอดคิดจั่งซี้ แล้วน้องเหมียวก็อยู่ในหั้นนำ แมวก็เก้าชีวิต แต่เขามีสี่ขา 40 49 บ่ แล้วผู้หญิงอะ ที่เขวี้ยงมาให้อะ เพิ่นก็ยังบ่แก่นะคะ วัยกลางคน ประมาณเท่าใด ประมาณ 50 นิดๆ แล้วกัน ประมาณ 40 50 นั่นแหละค่ะ แอดก็จับได้พอดีเนาะ หรือมันจะเป็น 54 มือแอดก็ห้า แล้วก็ แต่ว่าเขายืนบนน้ำเนาะ 145 514 บ่ หรือว่าจะเป็นอายุแอด ถ้าอายุแอดก็ 48 ย่าง 49 นะคะ ยังบ่เต็มดี แต่มันก็เป็นปีใหม่แล้วก็ตี 49 ก็ได้ แต่ว่าแอดเกิดเดือนกันยาเนาะ มันปลายปีนะ โอเค งั้นแอดจะเอาตามที่แอดเห็นแล้วกันเนาะค่ะเนาะ แอดจะตี 145 เพราะว่าแอดเห็นเพิ่นยืน ผู้หญิงยืนอยู่บนน้ำ แล้วมือเพิ่นก็กำกล่องไม้ขีด มันก็เป็นสี่เหลี่ยมอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เขวี้ยงมาให้แอดเนาะ แอดก็กำได้อีกนะคะ แอดก็จะเอาเป็น 548 549 เอาแค่นี้นะคะ FC เพราะว่า 49 นี่ก็น้องเหมียวก็อยู่ในหั้น แล้วก็เขาเก้าชีวิตเนาะ แต่ว่าไอ้ที่เป็นห่วงๆ นั่นล่ะ แอดขอกันตัวหนึ่งเนาะค่ะ เป็น 140 นะคะ 140 อันนี้ก็บ่รู้ว่าเขาจะไปเพื่อนบ้านมื้อแลงหรือไปรัฐบาลไทยนะคะ หรือรายวันก็บ่ฮู้นะคะ แต่ไปดีๆ นะคะ แต่แอดจะขอลงเป็นแนวทางไทยเป็นหลักนะคะ เพราะว่าแอดเฮ็ดแนวทางไทยเนาะ ส่วน FC จะเอาไปทางใดนั่นก็เนาะค่ะเนาะ ก็สุดแล้วแต่เนาะ แต่สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ชอบจัดขัดผ่าน เป็นแค่แนวทางนะคะ แอดจะเขียนแค่ว่าแอดฝันว่าได้กล่องไม้ขีดไฟนะ ได้กล่องไม้ขีดนะ เพราะว่า <laughs> เนาะ ได้กล่องไม้ขีดไฟเท่านี้อะค่ะ จะให้แอดตัดเล่นบ่ ถ้าตัดเล่นก็ มันหลายโตอยู่เด้อค่ะ FC ตัดให้เนาะ 54 58 นะคะ 48 49 นะคะ แล้วก็อะไรอีก 40 แล้วก็ 10 นะคะ แล้วก็ ไปกลับนะคะ บนบวกล่างนะคะ กัน 9 เฮ้ย เป็น 6 ด้วยนะคะ โอเค มันก็หลายตัวนะคะเนาะ ถ้าแอดตัดให้ สักครู่นะคะ ฝันได้กล่องไม่ขีดไฟ บนล่าง ไปกลับ ส่วนแอดมัก แอดก็มักอยู่นะคะ แอดมัก เป็นแค่แนวทางนะคะ ชอบจัดขัดผ่านนะคะ เดี๋ยวแอดให้แคปหน้าจอ แล้วพบกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ